เอาไปล้าง ล้างอยู่นี่
แม่งกูก็ถ่ายกูปีนต้นมะกรูดหน่อยไว้ให้
นะ
อยู่เลยนะพี่
ฮะ
อยู่เลยนะ
ไม่ไปเรื่อยๆก่อน
ถ่ายยาวเลย เล่นเลยนะพี่
มันกี่นาทีละ
3 ทีแล้วพี่
เออไม่เป็นไร ล้างกัน เอาดินออกก่อน
นี่มานี่มานี่
ครับ
นี่มาให้มาดูผู้หมวดปีนนี่
เออไป
ไป
ถ่ายไปถ่ายไปเรื่อยๆครับกู
ครับ
ไปดูแกปีน คนวัยเกษียณปีนต้นไม้
รู้เอาอย่างนี้เอา
ครับ ครับ ครับแล้ว
โอเคเอา จับไว้นะไอ้ ไม่ตัดไปมันก็ไม่แตกเข้าใจไหม
ครับ
ยิ่งตัดมันก็ยิ่งแตก อ่ะ
พอแล้วพี่
โอเคนะ
ครับ
ไม่พอเดี๋ยวโทรมา
ครับได้ครับ
ให้ใบมะกรูดเดี๋ยวใบกะเพราก็เก็บให้อีกแป๊บเดียว
อ๋อครับ โอเคเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับ ไปกันต่อ